คันแม่นทำดีไว้ไผมองบ่เห็นก็ตามสร้าง ถ้าหากทำชั่วไว้ไผสิน้องก็สร้างตาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ลุงพลป้าแตน วันนี้ก็มาเจอกับพี่ดุษณีรู้สึกว่า เป็นยังไงน้อ พามาชมข้าวงาม เหมือนเดิมค่ะพี่ดุษณี หลังจาก 11 โมงไม่ได้ขึ้นไลฟ์สด ขออนุญาตเพื่อนๆมา เอามันตรงนี้แหละ คุยกันไปสัพเพเหระอีกสักหน่อย ดูสองข้างทางตรงนี้ ข้าวงาม ตรงนี้ดีกว่าเนาะ สวยงามดี เพราะว่า อีกหน่อยถ้าใครจะกินปูก็ พูดจาเย้าหยอกมาได้เด้ออีกหน่อย แต่ตอนนี้ยังไม่ให้กินหรอกยังไม่กินหรอกเพื่อนๆค่ะ หน้าเกี่ยวข้าว ขุดปูในรูดีกว่าปลอดภัยดี กินปูช่วงนี้ ยาฆ่าหญ้ามันเยอะค่ะ กินตอนปลอดสารดีกว่า มาอวดตรงนี้แหละตรงที่ขุดปูทุกปี เมื่อก่อนเนี่ยพี่ดุษณีกะแต่เดี๋ยวนี้ก็แค่จะกินกะขุดมาดอง ซ้ำสิกินนะขุดมาดองสักแป๊บๆนึงก็ได้อยู่ดอกค่ะ เพื่อนๆค่ะกะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากจะให้พาเพื่อนๆมาชม ทุ่งชมสวนไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆไปตาม เหมือนฟ้าจะสั่งน้องนะน้องๆค่ะเมื่อคืนนี่เนาะหลังจากเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย ฟ้าขาวดาวแจ้ง พี่ดุษณีก็นึกว่าฝนจะไม่ตกเมื่อคืนนี้หลังจาก หั่นคาเสร็จสักแป๊บหนึ่งเผลอๆกำลังจะหลับ ฝนตกมาเปียงปังเปียงมา ปกติถ้าเป็นแบบนี้โบราณเขาจะเรียกว่า ฟ้าสั่งน้อง ฝนตกแรงบึมบั่มบึมบั่มทั้งฟ้าร้องทั้งฟ้าลงแบบนี้เหมือนกับว่าเพิ่นเอิ้นว่าจะหมดฝน ฟ้าสั่งน้อง แต่ก็เอาแน่เอานอนบ่ได้กับธรรมชาติค่ะ น้ำเพิ่งจะแห้งเมื่อวานนี้ขนาดแน่ใจว่าวันนี้คงจะไม่ตกท่วมหนักกว่าเก่า ลุยกันมาตั้งแต่เช้ามืดจนบัดนี้เลยยังหายเหนื่อย ก็ยังไม่หายเหนื่อยก็ไม่เป็นไรคำว่าเหนื่อยไม่อยากจะพูดถึง เพื่อนๆเอ้ย ปัญหาทุกคนมีทางแก้ เดี๋ยวก็จะได้นอนพักผ่อนสักนิดหนึ่งคิดถึงทุกคน เพื่อนๆจ้าถ้าหากว่าพี่ดุษณีไปยังไม่ถึงก็ไม่ว่ากันเด้อใครที่ไลฟ์สดหรือว่าลงคลิปไว้ก็ลงไว้ก่อน เป็นหนี้ไว้ก่อนเป็นหนี้ไว้ก่อน เฮ้ย เนี่ยความสวยความงามไม่ปราณีใครปีนี้งามข้าวที่ไหนก็งามค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาน้องอสูรฟ้ามาเที่ยวด้วย ไม่ได้เดินไปลึกดอกไปทำธุระมาก็เลยมาแวะ ตรงนี้มันเป็นลม ที่ขุดปู เป็นร่ม ใกล้ถนน ถ้าเป็นไปได้พี่ดุษณีอยากได้เอาเสื่อมาปูนอนแต่บ่ได้ตอนนี้ขวยมดแดงหลายพี่น้อง ไม่มีสาระอะไรหรอก ไม่ได้โดดไปช่องไหนเลยไม่ได้ไปฟังข่าวได้แต่ไปดูคลิป จะไปหยอกล้อกับเพื่อนๆน้องๆแต่ละช่องก็ได้แต่จอดแต่จอดไม่ว่าเนาะ จอดจอดจอดอย่างเดียวเมื่อไหร่จะได้เลิกจอดสักทีเนาะ อ้าวเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละไม่ว่ากัน ต้นไม้ เมื่อไหร่ก็ไม่ว่ากันเมื่อ กี้ก็ไปบ้านนะแถวแถว ญี่ปุ่นมาบ้านน้องมิยาชาแนล เป็นกำลังใจให้อยู่ด้านหลังทุกทุกคนไม่ว่าช่องลูกสาวช่องน้องๆช่องเพื่อนๆหลายๆคนทั้งครูบาอาจารย์ก็เป็นกำลังแรงใจ พร้อมกันนี้พี่ดุษณีสปาชาแนลก็ขอกำลังแรงใจ ผ่านมาตามสายลม ให้ได้หายเหน็ดเหนื่อยไปกับ ท้องฟ้าธรรมชาติ มาเจอกันตรงนี้แหละก็ อยากจะบอกว่าตรงนี้มันเป็นถิ่น ขุดปู ที่ทำมาหากิน เมื่อคืนนี่ก็ฝนตก ว่าจะได้ไปสวด อภิธรรมก็ไม่ได้ไป ถ้าวันนี้ถ้าฝน ตกก็คงไม่ได้ไปอีก มันเป็นอะไรที่อ้าวครูมนตรีกำลังเด้งขึ้นพอดีเลยเดี๋ยวกลับเข้าไปจะไปอาบน้ำนอนพักผ่อน ไปดูครูมนตรี อย่างมากก็ได้ไปจอดฟังนะคะ จอดฟังครูมนตรีนะคะ มาพร้อมกับเสียงเพลง อยู่กลางทุ่งนา เอาเสียงเพลงลง เจ้าสิเปิดเพลงหยังล่ะครูมนตรี คันเปิดเพลงบ่ติดลิขสิทธิ์ข้อยก็สิเปิด
สวัสดีแม่ดุดนะครับ ขอบคุณแม่ดุษณีนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่
สวัสดีค่ะ
ช่างบอยนะครับผม
รักคือการให้นะคะ
ที่มาให้กำลังใจนะครับสวัสดีสี่ท่านนะครับผมนะครับ พบกันตอน
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
บ่ายโมงนะครับผมบ่ายโมงเนาะ วันนี้เดี๋ยวก็ มาขึ้นช่องกันสัก
มาพอดีมาพบกับมนตรีไอเดีย
3-4 นาทีนะครับเพื่อ
ชาแนล
รักษาช่องด้วยแล้วก็ฝากช่องเล็กด้วยนะครับที่ฝาก
พร้อมๆกัน อ้าว
นะครับ
ขวามือก็มีรถไถกำลังมา
ครับก็ ตอนนี้ช่องเล็กก็เป็นโจน500นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็กำลังเดินทาง
ช่องเล็กก็เป็นโจร500
ถึงทางแล้วนะครับผมเนาะ
ไผนอเดี๋ยวเขาใส่เสื้อชั้นในหลายๆชั้นผู้ใดที่ให้เจ้าป้นนะครู่บา
โอ้เนาะ
ก็ขอขอบคุณ
สวัสดีคุณพรทิพย์สวัสดีคร
คุณพรทั
บินะครับผม
พย์ สวัสดีนะคะ รักคือการให้ สวัสดีค่ะ รักคือการให้แม่กำลังอัดคลิปอยู่พอดีเลย
ก็นะครับฝากช่องเล็กด้วยนะครับ ฝาก
สวัสดีนะคะ คุณพรทิพย์ค่ะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้มนตรี ไอเดียชาแนล
นะครับผมนะครับ
แล้วอีกหน่อยก็มาเจอกับนักร้องสวยๆบนเวทีนะคะ
ถ้าไม่ได้ FC นะครับลุงป้านะครับ ก็จะไม่มี
ประสบจังหวะจริงๆเลยกับ
ช่องนะครับ
พร้อมกับครูมนตรีมาพร้อมกันในคลิปนี้
ไม่ว่าจะเป็นช่องหลักหรือว่าช่องรองนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับผม แม่ดูดบอกว่าสวัสดีค่ะรักคือการให้แม่กำลังอัดคลิปอยู่พอดีนะครับผม แม่ดูดก็อัดลงคลิปไปด้วยนะครับแม่ดูดนะครับ
ก็นี่แหละดึงเสียงลงจะครบ8 นาทีแล้วมาชมให้หน่อยเด้ออีก10 นาทีจะลง โอเคจะเข้าบ้านไปอาบน้ำนอนฟังเพลง
ลงคลิปได้ตลอดนะครับผมโดยเฉพาะเราสร้างรายได้แล้วนะครับผมนะไม่จำกัดนะครับ นะเราทำได้เราทำไปเลยนะครับ ส่วนผมนี่ อาทิตย์หนึ่งก็ไม่มีคลิป ทำยากเหมือนกันนะครับเพราะว่า เราไม่อยากเข้าไปแบบ ไปดึงคลิป ประเด็นมานะครับผมนะผมเป็น
ไม่เป็นไรดึงคลิปประเด็นมาก็
อะไรที่แบบ เรื่องทำช่องแล้วนะครับ ไม่อยากที่จะเอาความขัดแย้งมาอยู่ในช่องของเรา
เราไม่ขัดแย้งใครเราไปสายเขียวชจี
ก็เลยแบบเลือกไม่ทำดีกว่าเนาะ
เราเอาคลิปครูบาอาจารย์มาก็คือเป็นคลิปข่าวเก่าๆข่าววิเคราะห์
เอาตามถนัดนะครับแม่ดุดเนาะ คุณพรทิพย์กับขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดมินซีครับผมขอบคุณแม่ดุดนะครับผม
ขอบพระคุณ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ แล้วก็ขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ จังใดจังใดก็ฝากมาเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะคะ
ทานข้าวหรือเปล่านะครับผม
หลังจากตรงนี้แม่ดุดก็สิไปวิทน้ำต่อคือเก่านะคะอยากจะนอนหลับสักงีบคงจะมีแรงขึ้นเยอะ
ทานข้าวด้วยกันครับนะครับผมทานให้อร่อยเด้อนะครับ ก็ วันนี้ก็คุยกันสัก30 นาทีนะครับเนาะ30 นาทีนะครับก็เป็นช่วงที่
คุยกันสัก 30 นาที
ส่วนมากแล้วก็จะ เวลาพักเที่ยงนะครับก็ทานข้าวทานปลากันนะครับผม
โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวไป
ก็ขอขอบคุณนะครับที่เป็นตลอดเวลาการรับฟังเนาะ
ช่องไอ
ไม่มีอะไรเยอะนะครับไม่มีอะไรหลายนะครับผมไม่มีหยังบอกหลายนะครับ
มนตีไอเดียชาแนล บ่มีหยังเว้าหลายก็สิลงแค่นี้ล่ะเด้อ
ทานข้าว